วันนี้เราจะมาโชว์ดัชสายเลือดร้อยนะครับ ดัชสายเลือดร้อยเนี่ยมาจากอินโดนีเซียทั้งสองตัวนะครับ ตัวฝั่งนี้เป็นตัวผู้นะครับ ผมมีเบอร์หูมีประวัติสายพันธุ์ชัดเจนนะครับ ฝั่งตัวนี้สี black white เนี่ยคือเพศเมีย ส่วนสี silver white เนี่ยก็คือเพศผู้นะครับ เราสั่งเข้ามาทั้งหมดสองคู่แล้วเราก็จะเก็บทั้งหมดเจ็ดเฉดสีของดัชสายเลือดร้อย Tan Rabbit English Angora Red Satin เยอรมัน Giant Flemish Giant เวียนนา แล้วก็นิวซีแลนด์ Red White Blue Black ทางตระกูลต่อฟาร์มของเราจะเน้นกระต่ายสายพันธุ์นำเข้าเป็นสายนอกนะครับ ส่วนน้องตัวเมียตัวเนี้ยดัชเลือดร้อยเนี่ยสถานะตั้งท้องแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่ไม่กี่วันน่าจะไม่เกินสิบวันน่าจะคลอดแล้วเราจะอัปเดตให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีลูกที่คลอดของอ่า English Angora สีสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะจับมาให้ท่านดูนะครับผมรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ English Angora นะครับผมอายุสิบวันกำลังลืมตาเลยนะครับผมตัวอ้วนเตอะตะเลยนะครับผมคลานเร็วมากปล่อยมือไม่ได้เลยนะครับผมคลานเร็วมากเขาแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็จากที่เราสังเกตมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพศเมียนะครับผมอายุแรกเกิดเนี่ยจริงๆแล้วเราจะสามารถทราบเพศได้ถ้าเราเข้าใจวิธีการดูนะครับ ยังไงภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนผมจะมาอัปเดตเพศให้ดูอีกทีหนึ่งโดยการพลิกดูอวัยวะเพศตามที่ทฤษฎีที่เราเคยชินกันนะครับ อันนี้เราแจ้งให้ท่านทราบก่อนว่าตัวสีช็อกโกแลตดำเนี่ยคือเพศเมีย ส่วนตัวสีน้ำตาลทองตัวเนี้ยเป็นเพศผู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็น English Angora เกรดบีนะครับ ตัวนี้เนี่ยตั้งท้องอยู่สถานะเขาเนี่ยรอคลอดอีกไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสิบวันนะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ ไม่น่าจะเกินสิบวันนี่นะครับเขาหวงตัวมาก แล้วก็วิธีการเช็คอีกอย่างนึงก็คือคลำท้องเนี่ยเราคลำท้องตัวเนี้ยลูกเขาจะวิ่ง สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย แต่ว่าอย่าหนักมือจนเกินไปนะครับ ลูกเขาจะดิ้นอยู่ข้างใน แล้วก็แม่เขาก็จะมีอาการหวงตัว อย่างเช่น อย่างตัวเนี้ยเนี่ยเขาจะร้องอย่างเงี้ย อิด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 อย่างเงี้ย ก็คือเขาตั้งท้องนะครับ แล้วก็เราจะหยิบมาให้ดูอีกนี่เป็น English Angora เพศผู้นะครับ เพศผู้ตัวเนี้ยมีสอง สองตัว เราจะส่งไปเวียดนามเนี่ยครับ เราจะรอจะส่งไปเวียดนามนะครับผมตัวเนี้ยเป็นเพศผู้หนึ่งตัว เพศเมียหนึ่งตัว สีของเขาเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่เป็นภาษาอังกฤษซึ่งผมก็ลืมนะครับ โดยมากผมจะเรียกว่าสีน้ำตาลทองนะครับ เป็นสีอ่า grey ภาษาอังกฤษก็คือ grey แต่ว่า ถ้าเกิดชื่อเรียกของกระต่ายเขาจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่ผมจำไม่ได้นะครับผมอันนี้เป็นเพศผู้แล้วเราจะเอาเพศเมียมาให้ดูนะครับเรามี English Angora ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ English Angora เพศเมียนะครับที่คู่กันกับตัวเมื่อกี้นะครับก็สีน้ำตาลทองนี่แหละครับก็ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวคู่นี้เราจะไม่ผสมเนื่องจากว่าเราจะส่งไปที่ เวียดนามเขาจะต้องเอาไปผสมเองเนื่องจากถ้าเราผสมกระต่ายไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะให้เขาเดินทางแล้ว ตั้งท้องไปเนี่ยมันจะทำให้กระต่ายเขามีมีปัญหากับการเดินทางนะครับผมเราจึงไม่ผสมแล้วก็รอให้ไป ผสมเองที่เวียดนามนะครับผม เพศเมียนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มของเรานะครับ New Zealand Red นะครับผม New Zealand Red นี่ดูนะครับผมหูเขาเท้าเขานี่เขาฟอร์มเขานี่จะสวยกว่านิวซีแลนด์บ้านเราเยอะมากเลยนะครับหน้าป้อมมนเท้าใหญ่มากตัวป้อมสั้นแล้วก็น้ำหนักตัวเนี้ย สี่จุดห้า กิโลเลยนะครับผมเห็นตัวแค่เนี้ยเขาน้ำหนักเขาดีมากดีกว่าอ่า English Angora ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้เยอะเลยนะครับผมเนี่ยน้ำหนักเขานี่ เต็มครับหนาเตอะเลยนะครับผมที่นี่ตระกูลต่อฟาร์มผมตั้มตระกูลต่อฟาร์มลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ